คุณมาสตันครับ จอห์นมาสตัน ไม่สนนะ คุณมาสตัน อย่าทำตัวเหมือนเด็กหน่อยเลย สนใจผมหน่อยเถอะผมขอร้อง เฮ้ย โอเค ผมรู้ว่าผมทำอะไรผิดพลาดไปตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกัน แต่ตามแผนของเราแล้วถึงเราไม่สามารถที่จะหลอกทั้งโลกได้แต่อย่างน้อยเราก็สามารถจัดการกับบิลวิลเลียมสันได้นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นคุณอยากให้ผมช่วยคุณก่อนใช่ไหมล่ะ โอ้รู้ใจผมจริงๆ ผมแค่อธิบายคุณก็ได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วแหมเก่งมากเลย เปรียบเสมือนคนที่มองทะลุปรุโปร่งเลยทีเดียวนะเนี่ยอยากทะลุปรุโปร่งมากกว่านี้ไหมล่ะ ผมจะยิงท้องคุณจนไส้ทะลักเลย ไม่เอาสิ อย่าเจ้าอารมณ์หงุดหงิดไปเลยนะ คิดก่อนสิคิดก่อนนะครับ ผมก็คิดอยู่ไงว่าผมเสียเวลาไปมากแค่ไหนแล้วอะ เฮ้ยเงียบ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 ก่อน คือ ผมกำลังทำบางสิ่งบางอย่างนะ แต่พอได้เจอคนที่รู้ทันอย่างคุณผมก็ท้อใจนะ คนที่เสียสละทุกอย่าง สำหรับคุณแล้วนะก่อนที่ผมจะทำอะไรแบบนั้น ให้ผมทำบางสิ่งบางอย่างนั่นก็คือการเห็นแก่ตัวเป็นครั้งสุดท้ายที่ขายของผมก่อน ก็ได้ โอ้ขอบคุณครับมาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปรู้จักเพื่อนของเราก่อนที่ทำงานอยู่ที่เพลนวิวเกี่ยวกับน้ำมันหวังว่าพวกเขาต้องการสินค้าของเราเนอะ หลอกเหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ยได้ทีขี้แพะไหลเลยนะ Red Dead Redemption เล่นไปพากย์ไปแปลไปโดยลุงพี สวัสดีครับผมผู้ชมครับพบกับลุงพีอีกครั้งใน Red Dead Redemption ครับลุงพีจะเล่นไปด้วยแปลไปด้วยพากย์ไปด้วยครับ Let's go สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีมารวมตัวกันตรงนี้ มาเลยมาเลยเพื่อนๆเอ๋ยคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลหรือยัง ผมมีบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษที่สุดจะมานำเสนอให้คุณในวันนี้ เป็นสิ่งที่เรียกว่าปฏิวัติวงการแพทย์เลยก็ว่าได้ ถือว่าจะเปลี่ยนแปลงคุณไปด้วย เอ๊ะคำมันเป็นคุณ เพื่อนๆเอ๋ยเพื่อนๆที่ทำงานหนักยากลำบากในเพลนวิว คุณกำลังทรมานจากไขข้ออักเสบปวดเส้นปวดเอวปวดหลังปวดกระดูกปวดทุกอย่างที่ผมพูดไปไม่ว่าจะเป็นแผลน้ำร้อนลวกเป็นหนอง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่วันนี้ผมมีสิ่งของที่พิเศษพิเศษที่สุดจะมานำเสนอ ที่ต้องพกติดตัวไปด้วย นั่นจะรักษาอาการปวดหัว เส้นเลือดอุดตันหรือว่าปวดหลังน่ะหลอกลวงมันเคยหลอกชาวบ้านที่โชลาสปริงแล้วครั้งหนึ่งกับการกระทำแบบนี้แหละ
ถ้าอย่างนั้นจับขึงแล้วดึงมันเลยดีกว่า
ผมคิดว่ายิงมันเลย ผมคิดว่ามันได้เวลาไปขายที่อื่นแล้วผมขอโทษด้วยนะครับที่วิทยาศาสตร์ไม่ถูกกับพวกคุณนะลาก่อนทุกคน เรียบร้อย ใครก็ได้จัดการเจ้าบ้านี่เร็วโอ้ยโอ้ยคนจากโฮโบโบนัสไม่คิดว่ามันจะมาตามหาฉันวันนี้ใครนะโฮโบโบนัสผู้คุ้มครองผู้บริโภคไงผมบอกเลยว่าพวกเขาให้สิ่งที่คุณสมควรโดนโอ้ยบ้าจริงไอ้พวกนี้มันไม่ได้อ่านฉลากหรือยังไงว่าฉันไม่รับคืนเงินไอ้บ้าเอ้ยนี่เอากระสุนไปแทนแล้วกัน มาสิคุณต้องเข้าใจนะคุณหลอกคนไว้เยอะกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง โอ้ยเข้าใจเรื่องใช้สุภาษิตได้ดีมากเลยนะพ่อหนุ่มน้อยเฮ้ยแต่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันฉันยังไม่ได้ยุ่งเรื่องปล้นอะไรของนายเลยปล้นอย่างน้อยก็ดีกว่าการโกหกคนอื่นแล้วกัน อ้าวนี่เราไม่ได้ขับเหรอ โอ้นึกว่าได้ขับเองที่ไหนได้โอ้นั่งหน้ากับเขาได้ยิงแล้วสักทีขับไปเลยขับไปเลยขอยิงเน้นๆแบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละครับแบบนั้นแหละครับเยี่ยม ยิงได้เยี่ยมมากเลย แน่นอนแน่นอน ระดับพระเอก ระดับพระเอกอยู่แล้ว auto aim สักอย่าง หมาก็เอาด้วยอ่ะมาโอ้ยโถโผล่มาสิโผล่มา เยี่ยมเลยเอ้ยเอ้ยโชคดีจังที่มีนายอยู่ใครโชคดีกันแน่ ใครโชคดีกันแน่ฮะ เอาละเฮ้ยรถไฟรถไฟรถไฟมารถไฟมา ดูสิอย่างน้อยการขยายกิจการน้ำยาของเวสติเคนจะไปได้ดีมีคนมาติดต่อเต็มเลยบ้าไปแล้วไอ้พวกนี้เป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ยังไงเรา เฮ้ยมาเรื่อยๆเลยว่ะมาเรื่อยๆเลยฉันหวังว่าไอ้ลูอิสพาสโตคงไม่ได้มีเอี่ยวกับเรื่องนี้นะไอ้บ้านนอกโง่นั่นไม่รู้สิแต่ผมคิดว่าเขารู้ทันคุณโอ้เยี่ยมได้จัดการมันได้ ดูข้างหน้าพวกมันขวางทางพวกเราอยู่ เฮ้ยทีข้างหน้าเลยเหรอปนเหรอฮะนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยบ้าเอ้ยฉันโดนยิง ทางสะดวกแล้วมุ่งหน้าไปสู่เครวาเซกาเลย ไปไปไปโอ้ยดีนะยิงก่อน ดูจากสถานการณ์แล้วผู้คนไม่ชอบคุณสักเท่าไหร่อ่ะมันก็แน่นอนอยู่แล้วไม่ได้คนโง่เท่านั้นที่เชื่อผมนั่นนะ <laughs> เฮ้ยระวังตัวไว้นะเรายังไม่รู้ว่าเรารอดหรือยัง เอ้ย บางทีคุณน่าจะเปลี่ยนอาชีพที่ทำอยู่ได้แล้วนะ ผมจะไม่ยอมแพ้กับวิทยาศาสตร์หรอกจอห์น ผมก็ไม่ยอมแพ้นี่ มาเหรอมาเหรอคิดผิดแล้วล่ะเฮ้ยกระสุนร่อนจะหมดแล้ว ไอ้คนพวกนี้มันจะโหดไปถึงไหนกันวะ ผมเองก็ไม่แปลกใจเพราะว่าน้ำยาที่ผมดื่มไปที่ริชวูดก็มีแต่น้ำเกลือทั้งนั้น เอ้ยใช้ปืนพกบ้าง ต้องเรเวอร์เวอร์แล้วจังหวะนี้ อีกไหม ประหยัดวินเชสเตอร์มา auto aim ทำงาน auto aim ทำงาน auto aim ทำงาน เยี่ยมหมดห่วงแล้วตอนนี้ เอ๊ะนั่นใครนั่นใคร ใช่ป่ะเจ้านั่นน่ะใช่ป่ะใช่ด้วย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 เฮ้อล่วงไปสิ Reloading มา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  มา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 เหรอมามาเหรอขาขี่ม้ามาเหรอขา ไป ให้มันได้อย่างนี้ดิวันนี้ ยิงเน้นๆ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 ยังไม่สะทกสะท้านไม่สะทกสะท้าน damage revolver อย่างน้อยเลย ไปเปลี่ยนไปใช้วินเชสเตอร์เหมือนเดิมก็ได้ มันเขาเรียกว่าโหด ระยะไกลเอ้ยไม่เอา อุตส่าห์ชมอุตส่าห์ชม เมื่อกี้เห็นซ้ายมือมา ขี่เกวียนมาอยู่เมื่อกี้เนี่ย ไหน นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไร อย่าขี่ไปยิงไปเว้ยเพราะมันอาจจะสะดุดล้มได้ฉันเคยโดนมาแล้วอีกาเหรอไหนอีกาเหรออีกา หมดยังครับ น่าจะหมดแล้วล่ะ นี่คุณเวสติเคนคุณน่าจะเปลี่ยนอาชีพไปแล้ว เราทำได้จอน นั่นไงคิดว่าเซค่าข้างหน้าเนี่ย จบภารกิจนี้ก็ไปตามไปหาไอริชต่อนะครับเพราะว่าน่าจะเคลียร์ของเซตแล้ว เคลียร์ นะ อยู่ซ่อนตัวอยู่ที่ถ้ำนี่เหรอ คิวว่าเซกาโอเค โอ้ยเมื่อกี้เกือบไปแล้วไหมล่ะขอบคุณมากเลยนะหนุ่มน้อยโอ้ยนายช่วยชีวิตฉันไว้อีกแล้ว อย่าให้ช่วยบ่อยแล้วกันเหนื่อย โอ้ยประทับใจจริงๆกับความเร็วเมื่อกี้นี้พวกมันนี่เชื่องช้าอย่างกับแกะเราเนี่ยอย่างกับหมาล่าเนื้อเลยผมก็ประทับใจเหมือนกันที่คุณทำให้พวกเราเกือบตายโอ้ยจริงเรื่องนี้ไม่เถียงเลยฉันคิดว่าเราน่าจะเลิกขายยาปลอมๆนี้ได้แล้วแล้วเปลี่ยนกลับไปเป็นการแข่งขันเหมือนเดิมไงเพราะที่แข่งต่อไปอยู่ที่ Red Skiller คุณจะทำให้ผมหมดความอดทนแล้วนะครับคุณเวสติเคน ฉันขอโทษแล้วกันนะหนุ่มน้อยฉันเป็นพ่อค้าขายยารักษาไม่ใช่ทหารม้าขี่ม้าขาวมาช่วยนะ ยกโทษให้ฉันแล้วกันที่ใช้เวลาเตรียมตัวนานเกินไป เฮ้ย เรียบร้อยวู้ฮู้ เสร็จ เดี๋ยวตัวละคร NPC ยังอยู่เว้ยถ้าเกิดผมยิงตรงนี้ อ่ะยิงเอายิงไม่ได้เขาไม่ให้ยิง <laughs> สามารถทำ quest ของเวสติเคนต่อได้เลยอ้าว นี่ไปเจอ quest ขี่ม้าอีกไหมเนี่ย เอาไงต่อดีเฮ้ย คุณเวสเอาโอ้โห ขี่ยังไงไม่มี <laughs> โอเคเอาถ้างั้นไหนๆก็เวสติเคนตรงนี้แล้วทำต่อเลยแล้วกัน Sport of Kings and Liars คุณเวสติเคน อ้าว มาสตัน ดีใจที่ได้เจอจริงๆเลย โอ้ยเป็นยังไงบ้างเนี่ย เราพร้อมหรือยังอ๋อใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับ คือผมแค่ต้องการเงินมาช่วยเสริมตกแต่งรถม้าของผมก่อนตรงนี้ คืออะไรนะ ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมเข้าใจดีว่าต่อให้ผมอธิบายยังไงคุณก็คงไม่เข้าใจอยู่แล้วนะผมก็เลยไม่ถือโทษโกรธอะไรหรอกถ้าเกิดว่าผมไม่บอกหรืออะไรไปนะครับนะ ผมจะไม่เสแสร้งว่าผมเข้าใจคุณหรอกนะ แต่ผมจะทำทุกอย่างให้คุณเข้าใจผม หรือเราจะทำตอนนี้เลยก็ได้ หรือจะให้ผมเอากระสุนยัดใส่หัวคุณฮะ ได้โปรดเถอะคุณมาสั้น ผมรู้ว่าคุณเป็นคนที่โหดร้ายแต่คุณไม่ใช่คนโง่หรอกนะครับ เราต้องใช้เงินในการเปลี่ยนแปลงรถม้าของเราจากยานพาหนะค้าขาย จะได้เป็นตัวสิ่งที่เรียกว่าตัวล่อไงครับ และผมกำลังจะบอกวิธีการได้เงินที่เร็วที่สุดเลยนะครับคุณ ผมรู้ว่าคุณขี่ม้าเก่ง เพราะฉะนั้นไปกันเถอะ ไปที่ Rathskeller Fork ว่าแล้ว ตามผมมาจอนไปที่ Rathskeller Fork กัน ไป ขี่ม้าตามไป Come on come on โอ้สรุปตามไปนึกว่าจะซ้อนโธ่แล้วเป็นยังไงบ้างจอนช่วงนี้โอเค ทุกอย่างก็เป็นไปตามของมัน ตอนแรกก็หวังว่าจะไปวันนี้โดยไม่มีลูกค้าของคุณมายุ่งเหมือนครั้งที่แล้วไงก้าวไปข้างหน้ากล้าที่จะเสี่ยง ผมจะไม่ปล่อยให้พวกคนโง่เขลาตาบอด มาตัดสินการใช้ชีวิตของผมหรอกนะครับ โง่เขลาตาบอดที่ไหน พวกเขาเห็นตัวตนธาตุแท้ของคุณ จะรู้ได้ไงว่าเกลือเค็มถ้าไม่ได้ชิมนะหนุ่มน้อย ทุกคนที่นี่เขาก็รู้กันหมดว่าคุณขี้โกงนะเวสดิเคนผมไม่ชอบนะจอนผมไม่ได้บอกว่าเป็นคุณผมแค่บอกเฉยๆถ้าคุณเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจริงทำไมคุณไปใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำล่ะมันสวยใช่ไหมล่ะที่นั่นจะว่าอย่างนั้นก็ได้ นายรู้จักเกี่ยวกับการทำบุญทำทานไหมล่ะจอนคุณเนี่ยนะทำบุญทำทานผมไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเองนะจอนผมหวังว่าคุณจะเข้าใจ คุณนี่มันตาแก่บ้าจริงๆ คุณลืมไปแล้วเหรอว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเกมของคุณน่ะสนุกใช่ไหมล่ะฮะจอนนี่เรายังไม่ถึงเลยนะ ไม่ใช่ขี่ม้าเว้ยฉันหมายถึง Ridgewood Farm Graptooth Bridge Plainview นั่นน่ะ เรายังกับทีมเดียวกันเลยด้วยซ้ำมันสมองที่ดี เราน่าจะร่วมมือกันและเป็นคู่หูตลอดไป การร่วมมือกันครั้งนี้จะจบลงก็ต่อเมื่อผมจัดการกับบิลวิลเลียมสัน ผมขอบคุณที่คุณช่วยผม แต่ผมแค่รับไม่ได้กับสิ่งที่คุณทำอยู่ คุณต้องเข้าสู่โลกแห่งความจริงได้แล้วผมรู้จอห์นผมรู้ แค่ชนะการแข่งครั้งนี้และทุกอย่างก็จะเตรียมพร้อมแล้ว ผมให้คำมั่นสัญญาเลยเอา ให้มันแน่เถอะหลายครั้งกันเนี่ย ช่วยหลายรอบแล้ว มาครั้งนี้หวังว่าจะขี่ม้าไปแล้วก็ยิงปืนไป ไป อย่าเบียดผม หลายรอบละ หลายรอบละ ถึงแล้ว เอาต้องไป position เราต้องใช้ม้าเราเอง โอเค ไปครับไปครับ โอ้โห คนเต็มเลย คนเต็มเลย มามามา มาครับ มาครับ สุภาพบุรุษการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันแบบแฟร์ๆไม่มีการยิงปืนกัน ไม่มีการแทงกันข้างหลัง ไม่มีการผลักตกลงหน้าผา ไม่มีการใช้ก้อนหินปาใส่หัวกัน ไม่มีการทำร้ายร่างกายกัน หรือจะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราพบ เราจะปรับแพ้ทันที เข้าใจหรือเปล่าครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ไป มันเชื่อใจได้จริงปะเนี่ยเขาบอกว่าการแข่งขันแบบยุติธรรม <laughs> ไม่มีการยิงกันแทงกัน หรือว่าใช้บ่วงบาศของคอใครก็ตาม ไปครับ แต่ผมว่าผมขึ้นที่หนึ่งเมื่อไหร่ไอ้พวกนี้มันจะชักปืนยิงใส่ผมแน่นอน Remain on road โอเค ตาม horse trail ไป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 ตามไป ตามเส้นทางไป เราจะเพิ่ม speed ให้กับม้าของเรา ไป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 เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นมีคนควักปืน เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีคนควักปืน ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้ว เฮ้ยที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้วโอ้โห อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย เออเอ็ง speed ปุ๊บ X รัวๆ X รัวๆโอเค ไป X รัวๆ X รัวๆเอาสิ เอาสิเอาสิไปอีก ทำได้อย่างงี้อย่างกับการแข่งขัน Steel Ball Run สักพักเราจะเจอ Sandman เท้าเปล่าวิ่งตัดหน้าเรา พร้อมกับชิ้นส่วนพระเยซู <laughs> หลังจากนั้นเราจะได้พบกับใจโลซิบรี ไป แล้วโจนี่โจสตาร์เฮ้ยเดี๋ยว นี่เราเข้าแถวแถว Thimbleweed ป่ะเนี่ย ใช่เลย นี่เราขี่ม้ามาบนแถว Thimbleweed เหรอ เอ้ยอ๋อ ใช่ไหมอ๋อใช่ทางมันคุ้นๆ เหมือนใช่เลย เฮ้ยเรานำแล้วเงี้ยเรานำแล้ว ไม่มีการยิงปืนการหลอกจริงๆ มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว เร่ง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  โอ้โอ้ ไม่มีใครได้พิเรนแล้วใช่ไหม รู้ผมคิดไปเอง เฮ้ยไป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 เฮ้ยมันตามมาเร็วเหลือเกิน มันตามมาเร็วเหลือเกิน ทางไหนทางไหน บนหรือล่างบนหรือล่าง เฮ้ยอ๋อโอ้เย่โอ้เย่โอ้ โอ้ไปไปโอ้โอ้ยมันตามทันแล้ว come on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  เฮ้ย ทำไมครั้งนี้มันแข่งงานจังเลยวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหนื่อย โอ้ย มือผมจะชาอยู่แล้ว ไกลแล้ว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  ไม่มีการแข่งขันไม่มีการไม่ใช่ไม่มีการแข่งขันไม่มีการยิงการเกิดขึ้น วู้ฮู้อ๋อคิดไปเองเราเขามาเขาเห็นเขาทำได้ เก่งกาจอะไรขนาดนี้จอนมาดื่มด่ำกับชัยชนะของเรากันดีกว่าเนอะ นี่เราได้เงินพอหรือยัง ก็ได้ก็ได้ก็ได้ เมื่อไอเซธกับไอริชเสร็จธุระของมันอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็น่าจะพร้อมสำหรับการรวมตัวกันครั้งยิ่งใหญ่นะว่ายังไง พ่อค้าขี้โกงคนปล้นศพและขี้เมาจะมีอะไรผิดเพี้ยนไปได้อีก แค่นี้เหรอ อ่ะ จบละ โธ่ ให้ความหวังนึกว่ามีการยิงกัน ที่ไหนได้ไม่มีเลย โอเค ที่นี่เมืองใหม่แล้วมีให้ save ไหม เฮ้ยมีโอเคเฮ้ยมีโป๊กเกอร์ให้เล่นไปมีแบ็คแจ็คไหมครับโอ้เรียบร้อย เหลือ100ละ โอเคที่นี่เป็นบ้านของเราละ เปลี่ยนชุดได้ไหม ดูซิว่ามีชุดอะไรให้ใส่ได้บ้างยังชุดแบบสวยๆงามๆมันต้องไปเก็บโอ้โหไปเก็บมาคราฟอีกโอเคครับเอาไปว่าวันนี้ลุงพีกับ Red Dead Redemption คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าคงจะได้ทำภารกิจกับทุกๆคนละถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยครับแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าลุงพีพากย์ผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยนะครับเพราะเล่นเหมือนสมัยก่อนเลยนะครับแล้วเจอใหม่ครับแล้วอย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์ไปจากเกมนะครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับเหลือแค่ไอริชอย่างเดียวแล้ว
Golden trinkets, mobile phone, expensive shoes, you can get your own. She's gonna love you. Yeah, I'm gonna love you.